บักห่าเนี่ยมาแต่เมื่อวานพุ่น
บ้า ฉันมาใหม่แล้ว
มาใหม่ละบ่
พยาบาลแจกทายลงหูว่าสัน ด่าพระดาเนาะ
บักเทว่าแกมึงเด
บ่มีเด้มื้อนี้บ่กินเด้
ยกหูขี่มึงยกขวดแล้วบักหัน
มื้อนี้งด
มึงจะมางงจะยังมาหลอกแหลกแต่มึงหลอกแหลก
เมียงดิกินแต่เช้าๆแล้ว บ่แม่นว่าไม่กินแต่เช้าแหม
มัน
กินแต่เมื่อคืนจนสอดแจ้งว่าได้นอนอยู่
มันนั่งน้ำกูบังหันมาแล้วพูละขวดแล้ว มึงยังมาตัวผู้ท่านผู้ส้มอันนี้บรรยากาศนะคะทุกคนค่ะ
อีหยัง
ตัวดีมึงไหนอีมาทิว สวัสดีค่ะวันนี้มาบ้องไปนะคะเอาอยู่กับบอลหน้าค่ะมือนี้ เป็นแบบว่ามือสังหารค่ะ เป็นมือเป็นคนเผาค่ะมือนี้เป็นคนเผาค่ะ
วันนี้เราซับปลาเหลือเผาหมู
สับปะเหลือค่ะเผาแต่เมื่อวาน
เอ่อเบิดหมูวันสิสิเผาไฟจะเบิ่งวัน
เผากุ้ง เรียกว่าเผาหมูเราจะเท่ายังกันยังเซ่อยู่บนกระได พ่อคอยฟอดเด้ว่าจัน ลูกเกี่ยวมาขืนตื่นมาก ให้มีแต่ผู้เฒ่า
รีวิวกุ้งเนี่ย
ใส่กุ้งเขาโอ้กุ้งแก้วเนี่ยบอก
เออรีวิวรีวิว
ไอ้นี่กุ้งแก้วบักท็อปนะคะบักท็อปทำกุ้งแก้วให้ นะคะ สดอยู่ด้วยแต่ว่าสวยไปแล้วเป็นคนซิม กรอบมาก นี่แหละครับบรรยากาศพี่น้องค่ะหน้าขาวเนื่องจากว่าจะขึ้นฉาก ขึ้นฉากกับพ่อใหญ่นะคะอันก็ประจานสมุนไพรนะคะพ่อก็เลยเห็นน้องเพิงเป็นแบบว่าอีกตัวหนึ่งตัวละครตัวหนึ่งก็เลย ได้มาจอกนะคะเป็นเด็กน้อยมาแล้วบเป็นเด็กน้อยนะคะ บักเตยแล้วบเป็นผู้เฒ่าค่ะ ให้กูเป็นเด็กน้อยมื่อเนี่ย เออ
เป็นไปได้ไง เอาเอาโอ้ยไหนเอาขวดนมนาริตะมาใส่เบียร์ ครับ
เอารับหน่อยบ่เนี่ย
เขาสิล่ำเรื่องเลยบอกว่า
พ่อจัก
เอาอ้ายจะเอากุ้งตั้ง
อันนี้อะไรในกลุ่มบนเท่าไหร่ในอันธรรมดา
บ่ฮู้เด้ ต้องถามบักตาลเด้
บ่
ตาลเขาไล่
อันนี้แกเลยแกเลยเฮ้ย
ไล่อหยังนี่
บักนี่นะบักนะ กุ้งแก้วแซ่บอยู่ดิ
ไม่อยู่ไสวะ เอาจัง ผมบอกว่าเจ้าบ่มีไม้เอา
ทอดนั่นดิทอดจิ้มเลย เอามือเศร้าเลยแหละเนาะ มึงบอกมันอายด้วยนักมวยเก่าด้วย โอ้ อย่างไรนี่ นักมวยเก่า
ผมกินน้ำบ่ได้ครับผมกินเราบ่ได้
นี่แหละมึงกินแต่กุ้งหรือกินรวด
แซ่บ
กุ้งจะแซ่บอยู่ดิกินกุ้งหรือก็จิ้มมันก็แซ่บ น้ำจิ้มแซ่บ
อาจจะก่อนกันนะ
โอ้ย แต่ฟ้าเอ้ยฟ้าสีแลแลหอมดอกแค่ยามคำคำ
ละมาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ เราเห็นวงสนาม
แม่พญาข้างนอกเสียงเนาะ
กวางปวงประชา
ไอ้เจ้าของวันเกิดนะคะหมดประมาณสี่หมื่นบาทนะคะวันนี้
นาง
ซื้อของกินประมาณหมื่นหนึ่งแต่ว่า
เบียดกันใส่ลายทาง
แจกติปนะคะวันสี่สามหมื่นกว่านะคะหมื่นจะเป็นวันหาหมื่นอยู่มื่อนี้นะคะพี่หนิง
ใจ พร้อม
เจ้าของงานวันเกิดทุ่มเทมากนะคะวันนี้เพราะว่ากินบ่ได้หรอกพี่น้องแต่ว่านั่งเบิ้งเด็กน้อยก็ยิ้มมีความสุขมันมีความสุขหลาย
การฟังลำคอยนางน้อย
เบิ้งนางเบิ้งเขา
นิ่งฟังบทบาทคำ
ผู้จองนะฮันกระจอกนะครับผู้นั่งเฝ้ากันนั่งยิ้มนี่แหละพี่น้องเอ้ย มวนเพิ่นมวนหลายวันเกิดเพิ่นนะครับมันไม่ได้กินแต่ว่านั่งเฝ้า กูเศร้าเป็นแล้วมือนี่
ไปพ่อไหนพ่อเอา
เป็นเด็กน้อยมื่อละบนูเป็นเด็กน้อยมือนี่
มึงกันน้อยอีหลีวะ
โอ้ย บ้านไม่ได้
เอา
โอ้ยมาแล้วสักทีที
มันแล้วนะ
อะไรปะเนี่ย อีไม่ต้องกินอะไรพี่น้องกินแอลกอฮอล์อีกแล้ว เบิร์ดไหม
คอยถือบังคับพี่น้องเอ้ย
มึงกินแตะกอนกูบังคับคนอีเมทิว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ พอไทยเห็นเพื่อนก็ยิกมือ
ยิก
เอา มักตัน
เออ
บ่เคยได้ลงงานน้ำมูดอกกูหัน บรรยากาศวันเกิดนะรอรอเซอร์ไพรส์นะคะพี่แพรเป็นเจ้าภาพนะคะ
เอาเอาก็เลยจัง
วันนี้เพราะว่า เป็นวงของอาจารย์สมุนไพรมาเล่นให้นะคะวงอาจารย์สมุนไพรมาเล่นให้นะคะ
จ้าจ้างหมอลำมางานหนังวันเกิดพี่หนิงทินกรผู้ใดมาสั่นบ่ธรรมดา
คือวงอันเพราะว่าเป็นวงหมอลำมานะเพิ่นก็ได้แสดงน้ำฉากหนึงนี่บางคนน่ะ
อ่า ได้ยินว่าพยาบาลพี่แรกมา เพิ่นล่ำแล้วพยาบาลพี่แรกมาสิจ้างตัวว่าซั่นเด้ เออ
สาวแพรว
เพิ่นว่าสิจ้างตัวอีหลีเด้พยาบาลพี่แรกมาถ้าเพิ่นอารมณ์ค้างเพิ่นสิจ้างตัวว่าซั่น
ท่าน ท่านบอก มวนคักมวนหลายพี่น้องค่ะอันนี้
จ้างหน้าหน้าที่มันดูล่ำอยู่ข่อยว่า
อันนี้เพิ่งเริ่มนะคะ ยังไม่ยังไม่ได้ทำการล่ำนะคะแต่เจ้าหน้าก็จะได้ล่ำแล้วนะคะ
ตาเริ่มท่ายแล้วบอก
check sound ขณะนี้กำลัง check sound นะคะกำลัง check sound
อ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็จะเริ่มแบบว่าทำการแสดงอะไรพี่น้องได้ชมดูแล้วก็จะแอบเซอร์ไพรส์นะคะ
เริ่มเลยก็ได้นะคะ
อาจจะว่ามีฉากเซอร์ไพรส์นะคะเพราะเนื่องจากว่าอาจจะมีดนตรี
โอเคนะคะกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะวันนี้แพรวพราวแสงทอง
มีเอียงเข้ามานะคะ เปิดเปิดงานแล้วนะคะ
อ่ะขอเสียงหน้าเวทีหน่อยค่ะ อ่ะขอเสียงกระเทยหน่อยเร็ว ขอเสียงกะลีหน่อยค่ะ เอาแห้งหลายบัดที่นี่นะคะวันนี้นะคะเป็นอย่าง บริเป็นอย่างวันนี้นะคะเป็นวันเกิดของพี่หนิง
เบิ่งกันเฉพาะภายในนะคะนี่คือใน อันนี้คือพนักงานทีมงานทั้งหมดเลยนะคะบ่ได้เอาคนภายนอกเข้ามานักดนตรีก็วงเราเอง
ทินกรนะคะและก็เป็นวันเกิดของหลานสาว ของแพรวพราวและก็ยังเป็นวันเกิดของพอเซียวข่อยเด้พอเซียวต่อมผัวนี้ด้วยชาแนลนะคะสามคนเลยนะคะแล้วมือนี้ก็เป็น
นะคะ
เป็นนิมิตหมายอันดีซึ่งอาจารย์ของแพรวพราวแสงทองนั่นก็คือคุณพ่อ เลิศ อาจารย์สมุนไพรนะคะคุณพ่อเลิศพรหมชาตินะคะเพิ่นโทรหาลูกศิษย์นั่นก็คือแพรวพราวบอกว่าอาจารย์อยากอัด ล่ำกลอนและก็ล่ำเรื่องนะคะอัดไว้เพื่อเพื่อที่จะให้ เจ้าภาพหรือพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เลิศ เพื่อที่จะให้เจ้าภาพ เอฟ ซี พี่น้องถ้าเกิดว่าใครอยากได้ แนวงานในแบบฉบับล่ำกลอนหรือว่าในแบบฉบับล่ำเรื่องต่อก่อนนะคะอาจารย์ของแพรวพราวนั่นคืออาจารย์สมุนไพรเพิ่นมีเทิงล่ำก่อนล่ำเรื่องไว้บริการให้สำหรับพี่น้องเจ้าภาพท่านใดที่ว่าสนใจนะคะใครที่สนใจนะคะอยากเรียนล่ำหรือว่าอยากจ้างล่ำก่อนแล้วก็ล่ำเรืองสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ซ่องอาจจะซ้ำกันจะได้พี่น้องคะเนื่องจากว่า ยูทูบเบอร์วงข่อยมันหลาย
แปดห้า
บรรยากาศภายในวงนะคะตอนนี้คือมีแต่
หนึ่งศูนย์ห้า เก้าสามศูนย์แปดนะคะศูนย์แปดห้า
มีแต่คนในวงเท่านั้นนะคะไม่ได้รับคนบุคคลภายนอกเข้ามาก็จะมีกันแค่นี้
หนึ่งศูนย์ห้าเก้าสามศูนย์แปดเป็นเบอร์ของอาจารย์สมุนไพร
นะคะยี่สิบสามสิบคนก็คือคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะคะบ่ได้ออกบ่ได้รับคนภายนอกเข้ามาหรือว่าบ่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ
ใครอยากเรียนล่ำกับติดต่อหาเพิ่นใครอยากได้หมอลำ หมอลำสิ่งหมอลำมูหมอลำก่อนกับติดต่อ
ก็จะแบบว่าสไตล์แบบกันเองกันเองนะคะลองดูลองผิดแต่ว่าไลฟ์สดนะคะวันนี้ไลฟ์สด
หาอีพอสมุนไพรหรือว่าคุณพอเลิศพรหมชาตินะคะวันนี้
นี่เจ้าของวันเกิด เราสู่อีหลีพี่น้องเมืองที่ละขนาดเดินไม่ค่อยเดินไม่ขายังบ่แข็งแรงพอแต่เราก็ยังสู้นะคะดีใจร้ายเรากินบ่ได้ได้พี่น้องแอลกอฮอล์เราแกไม่กินแอลกอฮอล์เลยนะคะทุกคนแต่ว่า
คุณพ่อสมุนไพร ได้นำเอาศิลปะวัฒนธรรมอีสาน ล่ำเรื่องต่อก่อน มานำเสนอพ่อแม่พี่น้อง
ความสุขของเราคือเห็นน้องๆมีความสุขเราก็มีความสุขนะคะพี่น้อง
เบิ่งแล้วชมแล้วตีชมใดใครอยากได้ไปเสพไปงานก็สามารถ
ไอ้ใหญ่ของทีมงานเฮานะคะเถ่ากระมูในวง
ติดต่อได้นะคะวันนี้พระพรแสงทองถือว่าเป็นเจ้าภาพนะคะในวันนี้
ล่องจากแม่ยายต้อย <laughs>
ก็ขอเปิด งานอย่างเป็นทางการ สำหรับค่ำคืนวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือสวดๆดังๆต้อนรับทีมงานของอาจารย์สมุนไพรค่ะ
มีไลฟ์สดนะคะวันนี้ อันนี้เป็นแผนกปิ้งย่างนะคะแผนกปิ้งย่าง อีกยานะคะเยอะแยะเลยวันนี้ แล้วก่อนจะมาหาเธอ
และว่าจะทางน้องมันพร้อมแล้วไปแม่งามคำ
จัก จักรวยบ่รวยจ้างหมอลำมาเบิ่งหมู่เดียวกันเลยตอนนี้
หูยพร้อมแตะมือว่านนี่ละนะเธอ
จ้างหมอลำมางานวันเกิดจักรวยบ่รวยบ่เอาเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ เบิ่ง
ขาก็ที่จังจัง
ก็เบิ่งหมอลำ
และในมือนี่
เบิ่งแต่วงนะคะไม่รับบุคคลภายนอกเข้ามานะคะ
อายจานขอนอนนำสิบอกคืนนเมื่อบาน
แบบระบบปิดเหมือนเดิมค่ะ
อีหลีน่ะ
เสียงดีคักเด้อ
ขอนอนนั่ง
พ่อพันย่าอีหลี
อีหลีนั่นแหละ
ให้อยู่สบเท่า
โอ้ย ละเบาอีหลีเด้นอในมือนี้อายจานขอนอนนำ
นี่นะครับพี่น้องเป็นของที่น้องเพิ่งซื้อให้นะคะน้องเพิ่งบ่นึงแล้วน้องเพิ่งบ่มีรถที่เขาบอกว่าฟังแล้วว่าบ่มีรถนะคะเอารถไปเคลมอยู่เลยก็เลยน้องเพิ่งก็เลยซื้อ เป็นอ่าในบำรุงเราดีกว่าเนาะเพราะว่าพี่นิวเราก็คือเราไม่ได้ต้องการอย่างแล้วเพราะเราเอฟ
ผู้ลำก็ได้ผู้ขึ้นก็ดี
ซี แล้วก็เรามีเรามีพร้อมทุกอย่างเราเรามี
ผู้ดวงดีไปหา
เรามีมากก็เฮาแล้วเสร็จแล้วก็ไม่ได้ต้องการอย่างกับเด็กน้อยลูกน้องเลยแล้วคือเราแบบว่า เรามา
ผู้ดวงก็ดี
เราส่งเราซื้อเด็กยังไงได้น้องกินเบิ่งบ่ลองบ่ลำเนาะจากในโซนในเสือมากสิย่านน้องบ่มวนได้สินะแล้วความสุขของเราก็คือว่าเห็นน้องๆมวนเราก็ดีใจแล้วนะคะเราก็เลยซื้อเป็นแบรนด์นะคะมาให้เรากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะตามมาเลยค่ะตอนนี้เขากำลังเซอร์ไพรส์อยู่
ไปนอนทาเด้อ
สิทำ
ลุกสัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อเมื่อ
มามาออมออมออมค่ะ
ไปเมื่อมันแจ้งแล้ว
มันคือจีแจ้งว่าแต่ว่าที่ซ้ำเศร้า แจ้งเราบ่เด้อเนี่ย
แจ้งแล้ว
โอ้ยเฮ็ดจังไดจึงได้ซ้ำเศร้า
ไปไปเมื่อเมื่อ บ่สังหัว
สนาคอยก็สิเมื่อก่อนเด้อ
บ่รู้จะซื้อยังไงดอกแล้วมีบ่แล้วก็เลยซื้อไปน้ำบำรุงแล้วแล้วเถาแล้วเนาะ
เออนี่เมื่อน้ำแน่เท่า เขาไปซื้อให้คอยน้ำแน่นี่
ขอแบบว่าขอบำรุงคนแก่ก็แล้วกันนะคะเพื่อสุขภาพเนาะ
เมื่อนาคอยจังสิมาซ้ำเศร้าใหม่เด้อ
ไปไปโอ้ย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพี่หนิงร่ำรวยเงิน
ไป ไปทางแม่
ก็ยังไงอยู่เนาะว่าจะซ้ำเศร้า
ทองให้มันหมาน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้ ประสบความสำเร็จนะคะให้รวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะขอให้พี่น้องเอฟซี
ตายแก่โคโล ลืมหอดเขาให้ลูกกินหวานนี่เท่าอันนี้เอ้ย
ยังหายังแพ้กันเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะพี่น้องค่ะ
ไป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 เมื่อเมื่อมันแจ้งแล้ว
พี่บเดย์ค่ะ ขอบคุณครับ เอาไปใส่ละบัดนี้เนาะ เอาให้เอาเขาจะเอาไปโอ๊ยแม่มดนะจ๊ะ ไปแล้วนะคะพี่น้องเดี๋ยว
สาวเทียนทอง
ไปแล้วนะคะเดี๋ยว
ขอคอย
ร่วมกิจกรรมเพื่อได้ไปเปลี่ยนชุดเป็นอย่างพี่น้องครับปีอัน
ถ้าผัวบ่มาสองปีเครื่อง
Happy Birthday จะได้แต่งตัวสวยๆมากเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวฟังล่ำกันพี่น้องเด้อ
ละคือจังกะดอง โอ้ย
ไปแล้วค่ะ
กะบ่ไหว เป็นเฮอสิเป็นเรื่องหอน จังฟัง ถอน ถ้าเบิ่งเอา น้อ คน เฮา โอ้ย นั่นละนะ นั่นละเด้อ
เบิ่งคนให้เด้อ เทพราชเตรียมกันอยู่
จะแม่นมันดีตัวเรียนสู่กับผัวก็ได้
บ่ทำก็ได้บ่ทำก็ได้
เป่าเลย
ผัวบ่ดีเอาสู่มานอนนำสันตัวเนาะแม่เนาะ เทียน เอาเสียงผู้ใดบ้านนี่เทียนเทียนอยู่หัน
แม่เสี่ยวเทียนมันอยู่บ้านอยู่เฮือนบ่น้อ
บ้างบ่